อ่าจากร้านค้าใน เจ ดี เนาะก็ไม่ช็อป เจ ดี เนาะก็อันนี้ที่คุณลูกค้าส่งตัวสินค้ามาเป็นตัว robot ตัวนี้เนาะก็อันนี้ที่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องก่อนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูบล็อกก่อนเนาะ อ่ะให้ดู โอเคอ่าตัวนี้นะ อ่ะอันนี้ก็ที่ customer แจ้งเข้ามาเนาะก็คือลูกค้าแจ้งเข้ามาเนาะก็คืออาการคือว่าไอตัว ไอตัวไอ robot เนี่ยคือไม่ทำงานก็คือมันไม่เดินอ่ะก็คือหลักๆเลยก็คือไอส่วนของตัวเนี้ยคือไม่หมุนอ่ะโอเค โอเค ก็เป็นตัวเซนเซอร์เซนเซอร์อะไรเรียกว่าเซนเซอร์เหมือนกันเนาะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทางร้านมา test ให้คุณลูกค้าดูเนาะก็เดี๋ยวผมเอาตัวสินค้าออกมาเนาะอ๋อส่วนอุปกรณ์อุปกรณ์ accessory เนาะก็จะอยู่ตรงนี้พวก charger นี่อันนี้คือมีการ test ก่อนล่วงหน้าแล้วเนาะก็ปรากฏว่าไอตัวสินค้าเนี่ยก็คือปกติเลยก็คือ work ปกติเลยก็คือมันเดินทั่วเลยอ่ะก็คือปล่อยให้มัน เดินในตรงบริเวณพื้นที่ออฟฟิศเนาะอ่ะมันก็จะ walking ไปเรื่อยๆเลยก็คือเดินปกติเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเนาะก็เดี๋ยวอันนี้ผมปล่อยให้มันเดินสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ก็คือเช็ดไอตัวของไส้กรองไอตัวด้านในตรงฝุ่นให้อ่ะโอเค ก็อันนี้เดี๋ยวผมออกออกมาก่อนเนาะ อ่ะโอเค อ่ะ ก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดเครื่องก่อน อ่ะอ๋อแล้วก็ผมมีการเชื่อมต่อกับตัวแอปไอ ตัวสินค้าลูกค้าด้วยเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ
เหลืองครับ
โอเคครับผม โอเค อ่ะ ก็อันนี้เนาะที่ผมมีเชื่อมกับตัวแอป Mi Home ไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับผม อ๋อ เดี๋ยวนะ
ปวดหัวกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเอตัวสิ่งนี้ก่อนเพราะว่าผมอันนี้เป็นจีนอยู่ wait wait minute นะ
พี่ฟังดึงหนูเข้าในกลุ่มดีการสถามาดิ
อ่ะ สักครู่หนึ่งอ่ะโอเคนี่เนาะก็คือตัว
แดงเข้าไป
robot ของคุณลูกค้าเนาะที่ผมได้ทำการเชื่อมแอปเข้าไปเนาะ
เผื่อยังงงยังลืมไงพี่ฟางด้วย
อ่าครับผม
ดึงมาเร็วๆ
โอเค อ่ะก็ตอนนี้อยู่แบตอยู่ที่
มันเยอะเกินเวลา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ area ก็อยู่ที่สิบสิบหกเนาะ อ่ะ โอเค clean area ไปสี่หกแหละอ่ะครับอันนี้ก็คือประวัติเก่าเนาะที่ทางผมได้มีการก็คือเอามา test นี่แหละอ่ะมันก็จะเดินอยู่ทั่วเลยอ่ะพอดีผมก็มีแบบรี test พวกสินค้าตัวอื่นด้วยอะไรด้วยก็เนี่ย ก็ปรากฏว่าไอ้ตัวนี้ก็ปกติเลยนะก็คือมันก็ทำงานไปเรื่อยๆอ่ะไม่มีอาการที่ว่ามันหยุด มันหยุดแบบเหมือนกับว่าหยุดเดินการทานหรืออะไรพวกนี้มันไม่มีอาการเนาะ อ่ะครับผมทีนี้ผมผมทำการ ให้ มัน starting อ่ะ
Starting the cleanup.
ความจริงมันควบคุมได้ทางในเรื่องของตัวรีโมทแล้วก็อะไรด้วยแหละอ่ะแต่อันนี้ เอ๊ะควบคุมในส่วนของไอ้ตัวแอปนะผู้ผิดอ่ะครับผม โอเคตอนนี้เนาะ โอเค อ่ะ นะครับผม ก็จากที่ลูกค้าส่งตัวสินค้ามาเนาะก็ปล่อยให้มันแบบทำดำเนินเรื่องอ่ะอ่ะก็คือให้มันดำเนินการก็แล้วก็มีการเคาะฝุ่นก่อนอะไรพวกนี้ก่อนที่จะมาใช้งานแล้วก็ปกติเลยก็ normal เลยปกติเลยนะครับ working ไปเรื่อยๆอ่ะครับผม อ่ะนะครับผมมันก็เดินไปเรื่อยๆเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ อ่ะ โอเค ก็เนี่ย working ไปเรื่อยๆอ่ะ โอเค อ่ะแล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย ก็เหมือนเดิมเลยเนาะก็เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวให้ผมให้มันทำความสะอาดก็พอมาพอถ่ายคลิปเสร็จอะไรเดี๋ยวผมก็ทำการทำความสะอาดไอตัวของไส้ไอตัวของช่อง ช่องฝุ่นไอพวกไส้กรองให้อ่ะครับผมก็คือ cleaning ให้อ่ะโอเคแต่อันนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้มัน work working ไปก่อนก็คือให้มันเดินเนาะอยากให้มันดูว่าเนี่ยมันปกติเลยเห็นปะ ไอส่วนส่วนไอด้านบนอ่ะไอตัวที่เป็นสีส้มมันก็ทำการหมุนปกติเลยอ่ะครับผม อ่ะ อันนี้มันก็ทำการ working ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะครับ โอเคอันนี้ที่จากตัวแอปเนาะ อ่ะ working นี่ก็ working ไปเรื่อยๆ <laughs> มันก็จะไปแบบเนี่ยมัน ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวก็เดินเดินไปเรื่อยๆอ่ะครับเดี๋ยวผมให้มันมาหยุดตรงนี้แป๊บนึงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมให้มันหยุดโอ เคอ่ะพอดีมันจะดึงสาย อ่ะ อ่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะให้มัน